สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับกลับมาเจอกับเวกครับในวิชาพละศึกษานั่นเอง ซึ่งเทอมนี้ครับเราจะมาเรียนกีฬากันเลยอย่างเต็มๆเลยนะครับ เพราะเทอมที่แล้วเนี่ยเราจะมีผลัดกันนั่นใช่ไหมครับระหว่างสุขศึกษาแล้วก็พละศึกษาครับ ส่วนเทอมนี้เวกจะมาสอนกีฬาเลยนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าอีกไม่นานเนี่ยเราจะได้มาเจอที่โรงเรียนแน่นอนรอสถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะครับ เราอีกสักแป๊บนึงนะครับ สำหรับช่วงที่อยู่บ้านเราก็เรียนภาคทฤษฎีไปก่อนเนาะรอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนเราก็มาเรียนภาคปฏิบัติกันที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็จะมาสอนอะไรนะครับ ในเทอมนี้หนึ่งเลยครับ เทอมนี้ครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับกีฬากีฬากันกีฬาเป็นยังไงครูเอ็กกีฬา คืออะไรกีฬาก็คือกีฬาวิ่งนี่แหละครับ แต่การวิ่งเนี่ยมีหลายรูปแบบที่คุณจะนำมาเสนอให้นักเรียนฟังนะครับ ซึ่งกีฬาวิ่งเนี่ยก็เป็นพื้นฐานของกีฬาหลาย ๆ ชนิดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไปเรียนรู้กันก่อนเลยครับ ว่าเบื้องต้นเนี่ยกีฬาวิ่งเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง และมีอะไรบ้างเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของกีฬากีฬากันครับพร้อมไหมครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม กีฬามา มาแล้วครับ เดี๋ยวจะมีงานให้นักเรียนทำเลยลูกรอเลย เขาบอกว่าใบความรู้ที่หนึ่งครับ เกี่ยวกับกีฬากีฬาใบความรู้ที่หนึ่งเกี่ยวกับกีฬากีฬานะผมก็อยากให้นิดนึงนะ ใหญ่ไปไหมนะครับมา เขาบอกใบความรู้ที่หนึ่งครับ เกี่ยวกับกีฬากีฬาประวัติความเป็นมาของกีฬานั่นเอง เชื่อกันว่าสมัยกรีกเนี่ยชาว กรีกโบราณเนี่ยครับเป็นผู้ริเริ่มการแข่งขันกีฬา และกีฬาก็เกิดขึ้นประมาณ 776 ปีก่อนคริสตศักราชด้วยนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมพลเมืองของกรีกให้มีสุขภาพที่ดีช่วงแต่ก่อนเนี่ยกรีกประเทศกรีกเนี่ยเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองมากนะครับ นะครับ แล้วบอกว่าต่อมาและเชื่อว่ามีเทพเจ้าสถิตอยู่บนเขา โอลิมปัสโอลิมปัสก็คือจุดกำเนิดของโอลิมปิกนั่นเองนะครับ และชาวกรีกเนี่ยต้องมีการแข่งขันกีฬาถวายณ ลานเชิงเขาโอลิมปัสเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับ ให้กับเทพเจ้านั่นเอง โดยมีการมีเอากีฬาเนี่ยมาเล่นทั้งหมด5ประเภทได้แก่การวิ่งแข่งการกระโดดมวยปล้ำพุ่งแหลมและขว้างจักรนั่นเอง หนึ่งคนเนี่ยต้องเล่นได้ทั้ง5กีฬาเลย แต่ต่อมาเนี่ยมีการยกเลิกมีการคำสั่งยกเลิกนะครับ ให้การเล่นกีฬาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่ต่อมาก็ได้มีนะครับ ได้มีดูต่อเลยมาดูตรงนี้ ต่อมาในปีพ.ศ. 2439 หรือค.ศ. 1896 เนี่ยครับกีฬาโอลิมปิกกลับมาอีกครั้งหนึ่งณกรุงเอเธนประเทศกรีกเช่นเดิมนะครับ โดยบารอนปีแอร์เดอคูเบแตงนะครับ ชาวฝรั่งเศส ซึ่งได้ชักชวนชาติต่างๆ เข้าร่วมประชุมนะครับ เพื่อจัดการแข่งขันขึ้น โดยจัดการแข่งขันกีฬา นะครับกำหนดไว้4 ปี 1 ครั้งนั่นเองทุกวันนี้ก็4 ปี 1 ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมนะครับระบุข้อตกลงเกี่ยวกับการแข่งขัน ประเภทกีฬาเป็นหลักด้วยอาจจะมีการแข่งขันกีฬาที่เป็นหลักเลยในช่วงแรกๆนะครับผมของการแข่งขันเนี่ยเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ชาวกรีกในสมัยโบราณที่ริเริ่มนะครับกีฬาโอลิมปิกนั่นเองนะลูกนะต่อมาประวัติความเป็นมาของกีฬากีฬาในประเทศไทยผู้ริเริ่มนะครับจากการแข่งขันกีฬากีฬาเนี่ยในประเทศไทยสมัยนั้นเนี่ยได้แก่กระทรวง ธรรมการหรือปัจจุบันก็คือกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวกับการศึกษานั่นเองโดยจัดการแข่งขันระดับกีฬาระดับนักเรียนครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2540 นะครับณที่ไหน ท้องสนามหลวงที่กรุงเทพของเรานี่เองนะครับและต่อมาเนี่ยก็ได้จัดการแข่งขันขึ้นอีกนะครับโดยการจัดการแข่งขันขึ้นของกรมพละศึกษานั่นเองนะครับและก็ได้มีการส่งนักกีฬานักเรียนเนี่ยครับเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกมเป็นครั้งแรกด้วยสำหรับประเทศไทยของเรานะ นี่คือประวัติความเป็นมาคร่าวๆของกีฬากีฬานั่นเองนะครับ ต่อมาครับเด็กๆตรงนี้ ไปสมมติที่2ครับขนาดของสนามกีฬานี่สนามเป็นใหญ่ขนาดนี้ลูก ของโรงเรียนเราเนี่ยไม่ได้มาตรฐานนะครับไม่ใช่นะ ขนาดของสนามกีฬาเป็นแบบนี้เลย ความยาวของสนามทั้งหมด400 เมตรนะครับเขาบอกว่ามาดูเลยครับสนามกีฬา400 เมตรเห็นไหมครับประกอบด้วยนะครับทางวิ่งที่เป็นทางตรงและทางโค้งอาจจะมีทางตรงก็มีทางโค้งเห็นไหมเป็นคล้ายวงรีนะลูกนะครับ ทางวิ่งชิดขอบนะครับในสุดโดยห่างขอบใน30 เซนติเมตรอาจจะมีขอบในขอบนอกด้วยนะครับ ต่อมาครับ เมื่อครบ1รอบเนี่ยเมื่อเราครบวิ่งครบ1รอบใช่ไหมครับ ระยะทางจะอยู่ที่400 เมตรนั่นเองนะครับต่อมาตรงนี้ครับมาดูลู่วิ่งครับประเภทของลู่วิ่งกันนะลู่วิ่ง ลู่วิ่งคือทางวิ่งทั้งหมดเป็นระยะเวลา400 เมตรก็คือลู่วิ่งตามใครมันจะมีทั้งหมด8ลูกนั่นเองนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8ลูกเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด8ลูกนะครับช่องวิ่งคราวนี้มาดูช่องวิ่งกันคือเขตแบ่งย่อยจากลู่วิ่งช่องวิ่งก็คือช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4ช่องที่5ช่องที่6ช่องที่7ช่องที่8นั่นเองจะมีทั้งหมด8ลูก โดยในแต่ละช่องเนี่ยครับจะมีความกว้างที่ 1.22 เมตรนะครับวัดความกว้างจาก ขอบนอกถึงขอบในนั่นเองนะครับ ส่วนรัศมีทางวิ่งคือรัศมีที่วัดจากจุดศูนย์กลาง ไปถึงจุดทางวิ่งของช่องวิ่งนั้นๆนะครับรัศมีนะครับรัศมีขอบในคือรัศมีที่วัดจากจุดศูนย์กลางไปถึงขอบในช่องวิ่งนั้นๆนะครับของจุดกลางเรียกได้ว่าสนามวิ่งเนี่ยครับเห็นไหมครับดูต่อ ตรงกลางจะเป็นสนามบอลตรงกลางจะเป็นสนามบอลสนามวิ่งเนี่ยครับลู่วิ่งจะอยู่รอบนอกเลยนะครับจะอ้อมสนามบอลตรงนี้มีระยะทั้งหมด400 เมตรนะครับจำไว้นะมี8ช่องวิ่งนะครับ ต่อมาครับใบความรู้ที่3ลูกองค์กรที่เกี่ยวกับกีฬากีฬาแน่นอนครับอันที่1ดูนี่ครับเห็นไหมครับสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2491 นะครับชื่อสมาคมกีฬาสมัครเล่นแห่งประเทศไทยนะครับและได้สมัครเป็นสมาชิกเกี่ยวกับสมาคมกีฬากีฬานานาชาติด้วยนะครับ ต่อมากีฬาโลกจะมีกีฬาโลกด้วยนะครับมีกีฬาโลกด้วย ในชื่อเรียก นะครับหน้าก่อนหน้าคือสมาพันธ์ สมาคมกีฬากีฬานานาชาตินั่นเองนะครับจัดตั้งขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1912 นะครับที่ประเทศโมร็อกโกนั่นเองแล้วมาเปลี่ยนชื่อเป็นกีฬาโลกนะครับในเดือนมิถุนายนพ.ศ. นะลูกนะ 2019 นะครับนั่นแหละลูก ต่อมาตรงนี้ครับเราดูนี่ครับประเภทของการแข่งขันกีฬาอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับเราจะได้รู้ว่าหนึ่งเลยครับมีประเภทลู่ประเภทลู่ก็คือวิ่งในลู่ตามที่เวกให้ดูในแผ่นที่2เห็นไหมครับประเภทลานเนี่ยส่วนมากประเภทลาน จะอยู่ในสนามกีฬาประเภทถนนเดี๋ยวจะมาดูกันว่าประเภทถนนคืออะไรกีฬาประเภทเดิน กีฬาประเภทวิ่งข้ามทุ่งมีวิ่งข้ามทุ่งด้วยเอายอดไหม กีฬาประเภทรวมอาจจะมีกีฬาประเภทรวมด้วยรวมทุกอย่างเข้าไปด้วยกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเภทของการแข่งขันกีฬาเนี่ยหลักๆจะมีทั้งหมด6อย่างนะครับ ต่อมาใบงานสุดท้ายของคลิปแรกครับของคลิปวันนี้ครับใบความรู้ที่4ครับเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ1กีฬาประเภทลู่ กีฬาประเภทลู่ครับคือกีฬาประเภทที่ต้องแข่งขันกันบนทางวิ่งหรือว่าบนลู่ในรูปที่2นั่นเองจำได้ไหม นะครับหรือถนนหรือบนถนนนะครับหรือบนทางวิ่งที่เรียกว่าลู่ที่ใช้ในการแข่งขันตัดสินด้วยความเร็วและก็เวลาแบ่งออกเป็นยังไง 1.1 การวิ่งระยะสั้นนักกีฬาต้องวิ่งในช่องวิ่งเฉพาะของตัวเองเนี่ยตลอดเลยตลอดระยะทางนะครับมีระยะทางไม่เกิน400 เมตรคือต้องวิ่งในลู่ของตัวเองถ้าวิ่งออกนอกลู่เนี่ยจะถือว่าฟาวล์ทันทีจะมีประเภทคือชายวิ่ง100 เมตร200 เมตร400 เมตรหญิง100 เมตร200 เมตร400 เมตรเช่นเดียวกันนะครับต่อมา 1.2 ลูกมาดูกันนะครับ การวิ่งระยะกลาง มีระยะทางการแข่งขันเกิน400 เมตรขึ้นไปอาจจะวิ่งอันนี้อาจจะวิ่งไกลขึ้นแล้วนะครับแต่ไม่เกิน 1,500 เมตรนะครับได้แก่อะไรบ้างเพศชายก็วิ่ง800 เมตรเพศแล้วก็ 1,500 เมตรเพศหญิงก็เช่นเดียวกัน800 เมตรและก็ 1,500 เมตรนะครับ นี่ต่ออะไรต่อมาการวิ่งระยะไกลโอ้ระยะไกลไกลขึ้นแน่นอนนะครับ การแข่งขันเนี่ยต้องมากกว่า 1,500 เมตรขึ้นไปนะครับประเภทชายก็ได้แก่ 5,000 เมตรกับ 10,000 เมตรประเภทหญิงก็คือ 3,000 เมตรเท่านั้นนะครับผม 5,000 เมตรก็5 กิโลลูกเหนื่อยมากเคยวิ่งมาแล้วเหนื่อยสุดๆถ้าไม่ซ้อมเนี่ยแน่นอนน็อกแน่ตั้งแต่ 1,000 เมตรนะครับต่อมา 1.4 วิ่งข้ามสิ่งกีดขวางก็คือวิ่งข้ามรั้วแหละลูกเดี๋ยวจะหามาให้ดูในคลิปถัดไปนะครับเพศชายคือวิ่งข้ามรั้ว110 เมตรอาจจะมีรั้ว แล้วก็วิ่งข้ามรั้ว400 เมตรวิ่งข้ามสิ่งกีดขวาง3,000 เมตรอันนี้ไกลหน่อยเพศหญิงวิ่งข้ามรั้ว100 เมตรแล้วก็วิ่งข้ามรั้ว400 เมตรนะครับ ต่อมาอันสุดท้ายเกี่ยวกับประเภทลู่นะครับ 1.5 วิ่งผลัดเพศชายวิ่งผลัด4คูณ100วิ่งผลัด4คูณ400เพศหญิงเหมือนกันครับ4คูณ100แล้วก็4คูณ400นั่นเองเกี่ยวกับประเภทลู่ในลูกนะสำหรับวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับเราเรียนเกี่ยวกับประวัติกติกาประวัติกีฬากีฬาแล้วก็กีฬาประเภทลู่เอาไว้ก่อนนะครับรวมถึงขนาดของสนามนะครับผมส่วนงานลูกงานครับงาน คุณจะให้นักเรียนทำ2ใบงานนี้ครับคุณจะให้นักเรียนนะครับวาดรูปวาดรูปใบงานที่2นี่เลยครับเดี๋ยวคุณจะส่งเข้าไลน์กลุ่ม นะครับและเข้าไลน์กลุ่มป .4 ทุกห้องเลยนะครับใบงานความรู้ที่2นะครับคือขนาดของสนามให้นักเรียนวาดสนามมาวาดสนามนะครับวาดสนามมาเลยนะครับพร้อมกับลอกนะครับพร้อมกับเขียนข้อความใบงานที่2มาด้วยนะครับเขียนมาเลยครับใบงานที่2นะครับเขียนมาเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่าลืมนะทำใบงานที่2นะครับใบความรู้ที่2แล้วก็มาทำใบความรู้ที่4ครับทำ2ใบงานนะครับสำหรับวันนี้ก็คือใบความรู้ที่2และใบความรู้ที่4นะครับกีฬาประเภทลู่เราก็เขียนมาหมดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับถ้าวาดรูปด้วยได้จะดีมากพร้อมตกแต่งให้สวยงามด้วยนะครับ สั่งงานอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งงานสำหรับวันนี้นะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับทำใบความรู้กีฬากีฬาที่2มานะครับวาดภาพสนามกีฬานะครับแล้วก็เขียนข้อความมาด้วยให้หมดเลยนะครับพร้อมตกแต่งให้สวยงามนะครับหน้าที่2นะแล้วก็มาทำใบความรู้กีฬากีฬาที่4ด้วยเขียนมาเลยครับกีฬากีฬาประเภทลู่ มาเลยครับเขียนมา พร้อมกับวาดภาพตกแต่งให้สวยงามด้วยนะครับไม่ต้องวาดภาพเป็นเหมือนเขาก็ได้แต่ทำให้สวยงามทำมาไงก็ได้ให้สวยงามพอนะครับสรุปวันนี้ครับมีงานทั้งหมด2ชิ้นก็คือใบความรู้ที่2แล้วก็ใบความรู้ที่4นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับประวัติการกำเนิดของกีฬานะครับเริ่มถึงขนาดของสนามแล้วก็กีฬาประเภทลู่ซึ่งเฟซสั่งงานไปทั้งหมดกี่อย่างนะ 2อย่างก็คือขนาดของสนามในใบความรู้ที่2แล้วก็กีฬาประเภทลู่ในใบความรู้ที่4ให้นักเรียนทำมา2ใบนะครับเขียนมาเลยเขียนมาเลยครับเขียนตามนั่นแหละครับมาเลยครับพร้อมตกแต่งให้สวยงามแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูเอ็กซ์ในไลน์กลุ่มเช่นเดิมนะครับสองใบงานนะลูกนะครับพร้อมเขียนชื่อแล้วก็เลขที่ให้ชัดเจนด้วยเดี๋ยวจะไม่ได้คะแนนกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับกีฬากีฬาประเภทลานกันนะครับสำหรับนี้คือต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมส่งงานด้วยนะครับ